สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งในประเด็นในตอนล่าสุด ที่เราจะได้เห็นนะว่าจู่ๆฟิกาแลนการิงเขานั้นก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นห้าผู้เฒ่าคนใหม่ โดยที่เรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าประหลาดใจนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าห้าผู้เฒ่า พวกเขานั้นอยู่กันมานานแล้วก็มีร่างกายที่เป็นอมตะ และในศึกเอเคแล้วก็จะได้เห็นนะว่าแต่ละคน พวกเขานั้นต่างฆ่าไม่ตายและก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ทั้งนั้น และที่คนอ่านนั้นต่างคาดเดากันไว้เนี่ยนั่นก็คือห้าผู้เฒ่า พวกเขานั้นก็น่าจะเป็นบอสใหญ่ ที่กลุ่มหมอฟางนั้นจะได้ต่อสู้ในศึกสุดท้ายใช่ไหมฮะ แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดจู่ๆห้าผู้เฒ่าแซตเทิร์นกลับมาตายซะงั้น และฟิกาแลนการิงที่ได้มีการปูบทบาทส่วนทางด้านฟิกาแลนการิงที่ได้มีการปูบทบาทมาก่อนหน้านี้เนี่ยจู่ๆเขานั้นก็ได้กลายเป็นห้าผู้เฒ่าคนใหม่ มันก็เลยทำให้เรื่องราวการปะทะกันของห้าผู้เฒ่า กับกลุ่มหมอฟางในศึกสุดท้าย จากที่ในตอนแรกเราเดากันไว้นะว่าแต่ละคนเนี่ย จากที่เราเดากันไว้นะว่าห้าผู้เฒ่าแต่ละคน จะได้ต่อสู้กับกลุ่มหมวกฟางคนไหนกันบ้างในตอนนี้เนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเรื่องราวนั้นเปลี่ยนไปเพราะห้าผู้เฒ่าเขานั้นตายแล้วก็เปลี่ยนคนกระทันหัน มันก็เลยน่าสนใจนะฟิกาแลนการิงเขานั้นจะได้ต่อสู้กับใครในกลุ่มหมวกฟางหรือว่าเขาเนี่ยจะได้ต่อสู้กับแชงค์ที่พวกเขานั้นน่าจะมีสายเลือดเดียวกันในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายหรือไม่ ซึ่งทางด้านฟิกาแลนการิงเราก็จะรู้เพียงแค่ว่าเขาใช้ดาบในการต่อสู้และก็มีบทบาทสำคัญในศึกการต่อสู้ก็อดวาเล่ในอดีต ซึ่งดูเหมือนฟิกาแลนการิงจะได้มีการต่อสู้และก็ได้มีการโชว์ฝีมือไว้ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวที่คนอ่านหลายๆคนนั้นเดากันไว้นะว่าฟิกาแลนการิงในศึกก็อดวาเล่เขานั้นได้ต่อสู้กลุ่มล็อก โดยคู่ต่อสู้ของเขานั่นคือหนวดขาวหรือเปล่า เพราะว่าก็จะมีการคาดเดากันไว้นะว่าฟิกาแลนการิงเขานั้นคือคนที่สร้างบาดแผลกับหนวดขาว ในช่วงเวลาที่หนวดขาวนั้นอยู่ในวัยหนุ่ม และก็เป็นแผลเป็นที่เราได้เห็นมาจนถึงปัจจุบันหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าฟิกาแลนการิงเขานั้นน่าจะมีฝีมือที่ทัดเทียมกับหนวดขาว หรือว่ามากกว่าหนวดขาวในวัยหนุ่ม เขานั้นก็เลยสามารถสร้างบาดแผลกับหนวดขาวได้ใช่ไหมฮะ และเมื่อเวลาผ่านมาขนาดนี้มันก็เลยน่าสนใจนะฟิกาแลนการิงเขานั้นจะมีฝีมือและความสามารถที่มันมากขึ้นขนาดไหน เพราะว่าการที่ฟิกาแลนการิงเขานั้นคือภาคีอัศวินเทพที่น่าจะมีความสามารถที่มันสูงมากเนี่ย มันก็น่าคาดหวังนะว่าการที่ฟิกาแลนการิงเขานั้นกลายมาเป็นห้าผู้เฒ่าคนใหม่ มันจะทำให้เขานั้นกลายเป็นห้าผู้เฒ่าที่มีความแข็งแกร่งขนาดไหน และการที่เขานั้นน่าจะมีความสามารถที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ย มันก็เลยน่าสนใจนะว่าในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้าย การต่อสู้กันระหว่างกลุ่มหมอฟางและก็ผู้เฒ่า ใครกันที่จะเป็นคนต่อสู้กับฟิกาแลนการิง โดยการที่ฟิกาแลนการิงนั้นเป็นนักดาบเนี่ย มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมานะว่าตกลงแล้วโซโล เขานั้นจะได้ต่อสู้กับนาสุจิโร่หรือว่าเขานั้นจะได้ต่อสู้กับฟิกาแลนการิงกันแน่ เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นนักดาบ และโซโลนั้นก็จะได้ต่อสู้กับศัตรูที่เป็นนักดาบมาตลอดใช่ไหมฮะ มันก็เลยเกิดความลังเลขึ้นมานะว่าตกลงแล้วโซโลเนี่ย โซโลนั้นจะได้ต่อสู้กับฟิกาแลนการิงซึ่งเป็นนักดาบของภาคีอัศวินเทพที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่าคนใหม่ที่ได้มีการเข้ามาใช่ไหมฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่านาสุจิโร่ตัวละครตัวนี้นั้นได้มีการปูเรื่องราวไว้นะว่าเขา มีดาบตระกูลคิเทสึแล้วก็มีชื่อที่เหมือนกับคนที่มาจากวาโนะ มันก็เลยทำให้นาสุจิโร่เขานั้นมีโอกาสมากกว่าที่จะได้ต่อสู้กับโซโล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโซโลนี้จะได้ต่อสู้ฟิการแลนการิงจริงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่านาสุจุโร่เขานั้นออกมาตามล่ากลุ่มหมวกฟางด้วยตัวเองและเขาได้พ่ายแพ้กับโซโลไปก่อนและหลังจากนั้นนาสุจุโร่นั้นก็ถูกจัดการและก็มีห้าผู้เฒ่าคนใหม่จนมาทำให้ท้ายที่สุดฟิการแลนการิงเขานั้นคือห้าผู้เฒ่าที่เป็นนักดาบเพียงแค่คนเดียวมันก็เลยทำให้เขานั้นกลายเป็นศัตรูที่โซโลเนี่ยจะได้ต่อสู้ด้วยในศึกสุดท้ายนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัวละครของแชงในตอนนี้มีความน่าสนใจมากกว่านะว่าในศึกสุดท้ายแชงนั้นจะได้เป็นคนที่ต่อสู้ฟิการแลนการิงห้าผู้เฒ่าคนใหม่ที่น่าจะมีสายเลือดเดียวกันกับเขาซึ่งมันก็น่าสนใจนะว่าแชงที่ในตอนนี้ยังไม่ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาเนี่ย และแถมเนื้อเรื่องก็บอกไว้ด้วยนะว่าแชงเขานั้นคือคนที่มีฮาคิทั้ง3สายอยู่ในระดับสูงสุดมันก็เลยน่าคิดนะว่าฟิการแลนการิงการที่เขานั้นน่าจะมีสายเลือดเดียวกันกับแชง มันก็น่าคิดนะว่าเขาน่าจะมีฮาคิทั้ง3สายที่อยู่ในระดับสูงสุดเหมือนกันหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็หมายความว่าในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายถ้าเกิดแชงและก็ฟิการแลนการิงนั้นได้ต่อสู้ขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นก็จะเป็นศึกการต่อสู้ของฮาคิที่แข็งแกร่งระหว่างแชงและก็ฟิการแลนการิงที่มันคงจะเป็นการปะทะกันที่มันยิ่งใหญ่มากนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นการที่ฟิการแลนการิงเขานั้นได้กลายเป็นท่านผู้เฒ่าคนใหม่นั่นจะหมายความว่าท่านอิมเขานั้นจะมอบความสามารถพิเศษของแซเทิร์นและก็ความสามารถในการเป็นอมตะที่ไม่แก่ไม่ตายและก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ให้กับฟิการแลนการิงที่เป็นห้าผู้เฒ่าคนใหม่ โดยที่ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่ากลัวมากนะฮะเพราะถ้าฟิการแลนการิงนั้นแข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยและบวกกับความสามารถที่เป็นอมตะและก็พลังที่ท่านอิมได้มอบให้นั่นก็จะหมายความว่าฟิการแลนการิงอาจจะกลายเป็นห้าผู้เฒ่าคนใหม่ที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆในหมู่ห้าผู้เฒ่าเลยก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยฟิการแลนการิงนั้นจะมีความสามารถที่มากขนาดไหนและใครเนี่ยจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นโซโลหรือว่าแชงกันแน่ยังไงเราคงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ